สินเชื่อเงินก้อนโอนเข้าบัญชีกับเรื่องที่ควรรู้ก่อนที่จะกู้มาใช้ คลิปนี้จะมาลงรายละเอียดของสินเชื่อเงินก้อนโอนเข้าบัญชีนะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่คุณควรจะรู้สำหรับคนที่ไม่เคยกู้หรือเคยกู้มาก็ควรดูเพิ่มนะครับนะเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคุณนะรู้เรื่องเงินกู้เอาไว้เนี่ยมันจะง่ายกว่าเวลาคุณต้องการเงินฉุกเฉินนะ สวัสดีครับผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับก็เป็นช่องที่ทำเรื่องกับสินเชื่อเป็นหลักนะครับแล้วให้ความรู้กับเรื่องสินเชื่อด้วยนะแต่ไงก็ตามนะครับระวังมิจฉาชีพเอาคลิปผมไปใช้หากินด้วยนะผมเจอมิจฉาชีพเนี่ยเอาคลิปของผมไปใช้ค่อนข้างจะบ่อยเลยนะครับใครเจอก็มาบอกให้ผมได้นะครับผมก็จะพยายามแจ้งแบนให้หมดเลยนะ สำหรับเงินก้อนโอนเข้าบัญชีเนี่ยมันจะเป็นสินเชื่อที่เขาอ่ะอนุมัติเงินก้อนก้อนหนึ่งนะมาให้เราตรงๆเลยอย่างเช่นเรากู้ หนึ่งแสน บาทอ่ะธนาคารเขาจะโอนเงินก้อน หนึ่งแสน บาทมาเข้าบัญชีเราทันทีนะเออแอบบอกนิดนึงนะบางเจ้าอาจจะมีค่าภาษีอากรนะครับก็จะโดนหักไปประมาณ ห้าสิบ บาทจากเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับถ้ากู้หมื่นนึงเนี่ยโดนหักห้าบาท ทีเนี้ยพอเงินเข้าบัญชีเราแล้วเนี่ยเรามีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายดอกเบี้ยเลยนะไม่ใช่ว่าเงินเข้าบัญชีแต่เราไม่ใช้เราไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยนะครับคุณต้องจ่ายนะไม่ว่าคุณจะใช้หรือไม่ใช้เราต้องจ่ายดอกเบี้ยทั้งก้อน หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ ไม่ว่าเราเนี่ยจะกดเงินไปแค่ หนึ่งพัน บาทจากบัญชีเราไปใช้แต่ เก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยอยู่ในบัญชีเราเนี่ย เราต้องจ่ายดอกเบี้ยทั้ง หนึ่งแสน บาทเลยนะและส่วนใหญ่นะครับเงินก้อนโอนเข้าบัญชีเนี่ยมักจะให้ผ่อนเป็นรายเดือนซึ่งใครอยากจะรู้รายละเอียดนะครับไปดูอีกคลิปหนึ่งได้เลยนะ การผ่อนชำระผ่อนยังไงไม่ให้เกิดปัญหาการโปะการปิดกับเรื่องที่ควรรู้ แล้วสินเชื่อเงินก้อนเนี่ยส่วนใหญ่จะกู้ซ้ำไม่ได้นะครับจะขอเงินในส่วนที่เราจ่ายคืนไปแล้วเนี่ยไม่ได้ด้วยนอกจากว่าคุณต้องปิดหนี้ก่อนถึงจะขอกู้ใหม่ได้อย่างเช่นคุณกู้ หนึ่งแสน บาทเนี่ยคุณจ่ายจนกระทั่งคุณเหลือยอดหนี้แค่ร้อยบาทคุณก็กู้ใหม่ไม่ได้นะคุณต้องจ่ายให้เหลือศูนย์บาทเลยอะให้ปิดบัญชีไปเลยอะคุณถึงจะกู้ใหม่ได้นอกจากว่าคุณไปติดต่อบางธนาคารเนี่ยเพื่อขอรีไฟแนนซ์ซึ่งบางที่อาจจะทำได้แต่ต้องไปที่ธนาคารนะครับสำหรับคนที่มีคำถามนะครับก็ลองคอมเมนต์ถามไว้เลยก็ได้นะครับอาจจะมีคนอื่นมาช่วยตอบนะครับส่วนผมเนี่ยก็พยายามตอบนะอย่างน้อยคือสัปดาห์ละครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดช่วงไหนงานยุ่งมากจนทำไม่ทันเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบยาวๆเลยก็มีนะครับต้องขออภัยด้วยนะและสำหรับคลิปที่เก่านิดนึงนะครับคุณลองไปดูคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นนะอาจจะมีคำถามที่คุณต้องการจะถามผมอยู่ก็ได้นะครับเพราะว่าผมตอบถามเยอะมากๆเลยทีเนี้ยถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายดอกเบี้ยเต็มๆอยากได้สินเชื่อที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ต้องการอ่ะเราไม่เอาเราไม่จ่ายดอกเบี้ยแต่วันหนึ่งเราต้องการเนี่ยเรากดเงินได้ทันทีพร้อมใช้ทันทีจ่ายดอกเบี้ยเท่าที่เราใช้พอคืนหมดจบกู้ใหม่ได้ ตอนนี้คุณกำลังต้องการสินเชื่อหมุนเวียนนะครับหรือบัตรกดเงินสดนะโดยสินเชื่อหมุนเวียนเนี่ยจะมีอธิบายในอีกคลิปหนึ่งนะสามารถกดดูได้ที่คลิปนี้เลยนะครับ สินเชื่อหมุนเวียนเงินกู้พร้อมใช้บัตรกดเงินสดกับเรื่องที่ควรรู้ก่อนกู้มาใช้ฟังดูเหมือนไม่มีข้อดีเลยนะสำหรับสินเชื่อเงินก้อนโอนเข้าบัญชีทั้งจำนวนนะแล้วก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยทั้งก้อนด้วยกู้ซ้ำก็ไม่ได้ต้องจ่ายให้หมดก่อนนะไม่มีข้อดีเลย เอาจริงนะครับ ข้อดีของเขาคือมันเป็นสินเชื่อที่ทำเพียงครั้งเดียวแล้วจบแล้วก็แยกทางอ่ะ คือสำหรับคนที่ต้องการเงินก้อนใหญ่ๆ แล้วแบบว่าจบปั๊บไม่เอาละไม่ใช้ละพอละแค่นี้ และดอกเบี้ยของสินเชื่อเงินก้อนเนี่ยมักจะต่ำกว่าพวกสินเชื่อหมุนเวียนนะ เพราะว่าเราเนี่ยขอเงินก้อนแค่ครั้งเดียว และผ่อนได้ในระยะยาวมากๆ ซึ่งระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปดถึงแปดสิบสี่ เดือนเลยนะ แล้วแต่ธนาคาร และสินเชื่อบางตัวเนี่ยมันโอนเงินเข้าบัญชีก็จริงนะครับ แต่ที่จริงมันไม่ใช่ มันเป็นสินเชื่อหมุนเวียนนะ อย่างเช่น Permis น่ะโอนเงินเข้าบัญชีทั้งก้อนเลยนะครับ แต่มันเป็นสินเชื่อหมุนเวียน ซึ่งเราสามารถขอกู้เงินเพิ่มจากเงินที่เราจ่ายไปแล้ว แถมเรายังชำระขั้นต่ำได้ด้วยนะ ไม่ต้องผ่อนนะครับ Permis นะ นอกจากนั้นนะครับ บัตรกดเงินสดบางใบอย่างเช่น ยู โอ บี ที ที บี เนี่ยจะมีบริการโอนเงินก้อนจากบัตรกดเงินสด ทันทีที่บัตรอนุมัตินะครับ คือบางคนต้องการเงินด่วนไง แต่กว่าบัตรจะอนุมัติ กว่าบัตรจะมาถึงบ้านเราให้เราไปกดเนี่ยมันเสียเวลา ธนาคารเขาก็เลยรัดคิวให้ว่าแบบ เอ้ยอนุมัติปั๊บเอาไปเลยเงินก้อนตุ้ม แล้วเราค่อยคืนทีหลังก็ได้นะ ซึ่งมันไม่ใช่สินเชื่อเงินก้อนโอนเข้าบัญชีนะครับ สำหรับคนที่สนใจสินเชื่อนะครับ ก็รบกวนนิดนึงนะ ถ้าไม่ว่าอะไรกันนะ คุณกดสมัครที่ลิงก์ของผมเลยก็ได้นะครับ ชื่อลิงก์ All Loan นะ ก็จะมีสินเชื่อหลายแบบเลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอ่ะคุณก็แค่ลงทะเบียนในเว็บไซต์ และเดี๋ยวจะมีพนักงานกิ้งก้างโทรมาหาคุณนะครับ แล้วคุณเนี่ยจะต้องไปที่ธนาคารเพื่อไปส่งเอกสาร หรืออาจจะมี Messenger เนี่ยบึ้นบึ้นมอเตอร์ไซค์มารับเอกสารของคุณนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครสมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่คุณนะครับ ว่าคุณต้องการเงินก้อนหรือต้องการวงเงินเพื่อทำอะไรนะ ถ้าต้องการแป๊บๆช่วงสิ้นเดือนหมุนเงินไม่ทัน ต้องการเงินด่วนแบบต้องการทันทีแล้วก็แบบคืนเลยเร็วๆ วงเงินพร้อมใช้เนี่ยจะดีกว่า แต่ถ้าเกิดต้องการผ่อนสินค้าหรือทำอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งอะที่เป็นระยะยาว แล้วเรามั่นใจว่าต้องจ่ายทุกเดือน ต้องการดอกเบี้ยต่ำวงเงินสูง ยอมเสียเวลาทำสินเชื่อได้นะครับ ผมบอกแล้วนะว่าเงินก้อนโอนเข้าบัญชีเนี่ยคือตัวเลือกที่คุณสนใจนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับสินเชื่อนะ อย่างเช่น วิธีการคิดวงเงินสูงสุดที่คุณจะได้รับเมื่อคุณกู้เงินแบบคร่าวๆ วิธีการคิดดอกเบี้ยของสินเชื่อในระบบคิดอย่างไรเนี่ยก็สามารถกดดูที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้จบแล้วก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ ว่าดูจบแล้วนะครับ หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะบอกผมเนี่ยก็เขียนใต้คลิปนี้ได้เลยนะเผื่อผมทำคลิปอัปเดตขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยผมจะได้เอาข้อมูลมาใส่เพิ่มให้อีกนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะพลาดอะไรบางอย่างไปนะครับ ผมเองก็ทำก็ตัวคนเดียว <laughs> ก็เลยต้องบอกนิดนึงว่าบางทีผมอาจจะพลาดอะไรไปบ้างนะครับ แต่ขอนิดนึงนะครับ สุภาพแค่นั้นเองนะครับนะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อุตส่าห์ดูตรงตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกเลยนะใครอยากสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสมัครสินเชื่อที่ลิงก์ All Loan ของผมได้เลยนะครับ มีสินเชื่อหลายตัวมากๆเลยนะ อาจจะมีสินเชื่อบางตัวที่คุณสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถ หรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลมีครบเลยนะ หรือว่าจะกดซื้อของ Shopee Lazada ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ และสุดท้ายนี้ช่องผ่อนยืมกู้ออมเนี่ยไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้สินเชื่อมาใช้นะครับ ผมแนะนำให้คุณเนี่ยมีสินเชื่อเอาไว้ มีความรู้เอาไว้ เพื่อที่ว่าวันหนึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะขยายงานสร้างอาชีพใหม่ เพิ่มรายได้อะไรพวกนี้คุณต้องการเงินเนี่ยคุณสามารถเอาเงินตรงนั้นมาหมุนได้ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุ คุณต้องการเงินด่วนเนี่ย คุณก็สามารถไปกู้เงินได้นะครับนะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่อุตส่าห์ชมถึงตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย